สวัสดีครับพบกับผมวินดีเซลกระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับเรามีความคุ้มค่าราคาประหยัดมาฝากอีกเช่นเคยครับใครกำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นี่เลยครับมาถูกทางแล้วครับคันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์เช็คระยะเป๊ะเลยนะครับขอแนะนำครับ Hilux Revo 2.4 E Prerunner นะครับคันนี้ได้ปี 2019 เลยเลขไมล์แสนเดียวครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 60 โลเท่านั้นเองรถใหม่ป้ายแดง 900,000 นะครับวันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับราคาพิเศษเลยครับ 539,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ผ่อนเดือนละ 9,500 เท่านั้นเองนี่นะครับรายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาเลยครับ 064-696-6335 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เส้นถึงหน้าบ้านท่านเลยสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับออกรถกับวินดีเซลคุณจะได้ตัวรถกระบะเท่ๆสวยๆนะครับคุณภาพไว้ใจได้ไปใช้เท่านั้นเลยสำหรับเส้นสายรายละเอียดตัวรถนะครับสวยคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหน ไปครับ คันนี้นะครับได้เป็นโฉม minor change เรียบร้อยนะครับปี 19 นะครับได้ปี 19 แล้วก่อนจะเป็นโฉมหน้าหล่อนะครับไป minor change รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ยฮะคุ้มๆสวยๆไฟหน้า multi reflector ไฟหลีไฟเลี้ยวครบชุดแบบนี้เลยด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกมาให้ขอบโครเมียมสวยๆเท่ๆนะครับกระจังหน้านี่นะครับ piano black ตัดสลับกับขอบโครเมียมสวยๆโลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้นะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ขาวๆใสๆแบบนี้ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะครับนี่ครับฝากระโปรงสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีดุ้งไม่มีโดนมาแน่นอนนี่แหละฮะใครกำลังมองหารถกระบะสวยๆคุ้มๆอยู่นะครับเรารับประกันโครงสร้างด้วยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายครับมั่นใจได้ 100% เลยซื้อรถกับวินดีเซลนะครับคุณจะได้แต่รถสภาพสวยๆเกรด A ไว้ใช้เท่านั้นนะครับด้านล่างนะครับล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับนี่ฮะขอบ 17 นะครับยางเป็น D'Stone นะครับเป็น Highway Terrain สวยๆแบบนี้นะครับยางได้ปี 22 แล้วใช้งานอีกยาวนะครับปีกนกโช้คอัพด้านในนะครับสวยๆ นี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมานะครับแล้วก็ไม่มีลุยน้ำท่วมมานะครับนี่ฮะสภาพอยู่ในสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับบริเวณกระจกหน้านี่ครับโลโก้ชัดเจนนะครับไม่มีเปลี่ยน กระจกข้างนะครับพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับเป็นงานโครเมียมตัดสลับดำไฟเลี้ยว LED มีให้ผิวพรรณสันเหลี่ยมด้านข้างสวยๆตรงๆไม่ดุ้งไม่โดนบันไดข้างสวยๆนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้า4บานเลยติดฟิล์มรอบคันเป็นฟิล์มประหลอดรอบคันนะครับ60มาให้แบบนี้นะครับมีความเป็นส่วนตัวกันแดดดีด้วยเปิดออกมาด้านข้างนะครับแผงข้างสวยๆเดิมๆนะครับเป็นพลาสติก hard touch นะครับตัดสลับกับผ้าบูดนุ่มที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆมีให้มือเปิดโครเมียมจัดไปเลยนะครับซอกหน้าสวยๆน็อตไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับนะครับขอบประตูสวยเดิมไม่มีพ่นสีสาดทับ เนี่ยฮะรถสวยเดิมโรงงานเป็นแบบนี้นะครับเสาบีน็อตไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะครับหูกรอนสวยๆเดิมๆแบบนี้ scuff plate โตโยต้าสวยเดิมเลยครับนี่ฮะชัดเจนนะครับเบาะนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับสีดำเดินด้ายขาวสวยๆตึงๆไม่ยุบไม่ขาดแบบนี้นี่เลยฮะ สวยมากนะครับโดยมากนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับบางท่านบางคันนะครับก็ใช้แค่ท่านเดียว นะครับนี่ฮะสวยๆคุ้มๆแบบนี้นะครับเช็คระยะเป๊ะนะครับรถหน่วยงานเน้นย้ำกันทุกคลิปนะครับเป็นรถที่เช็คระยะเป๊ะๆนะครับหมื่นโลเข้าเช็คเราไม่ต้องมาลุ้นนะครับว่าเจ้าของเดิมเขาจะดูแลดีไหมอันนี้นะครับบังคับเข้าเลยเปลี่ยนอะไหล่แท้เดิมศูนย์เท่านั้นนี่แหละครับตรวจเช็คได้ 100% มั่นใจได้เลยนะครับนี่ฮะสวยๆคอนโซลสะอาดสะอาดกริบๆแบบนี้เลยนะครับเจ้าของเดิมก็ดูแลดีนะครับคนขับรถคันเดิมก็ดูแลดีมากด้านหลังนะครับนี่ฮะเบาะสวยๆตึงๆไม่ยุบไม่ขาดเบาะผ้าพรีเมียมด้านข้างอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆครบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับด้านหลังนะครับสามหมอนแบบนี้ ISOFIX มีให้พนักแขนตรงกลางมีให้นะครับที่วางแก้วน้ำมีให้เบาะสวยตึงใหม่กริบเลย นี่ฮะ นะครับเบาะใหม่มากนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับกระจกไร้ฝ้าด้านหลังมีให้ headroom สะอาดสะอาด สวยๆแบบนี้ นี่นะครับตะขออเนกประสงค์ซ้ายขวานะครับมีให้โอ้โห revo คันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 9,500 เอาไปใช้กันครับนี่ฮะรายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาเลยครับ 064-696-6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เส้นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับโทรมาคุยกันทักมาคุยกันนะครับวินดีเซลยินดีให้บริการ ด้านข้างนะครับสะโพกข้างสวยๆเนี่ยฮะสปอร์ตเมนอาร์คเรียงตัวสวยๆนะครับไม่มีดุ้งไม่มีโดนไม่มีดึงเรียงตัวยาวๆสวยๆตลอดแนวนะครับแม็กเดิมโรงงานขอบ17 ดรัมเบรกด้านหลังนะครับยางปี 22นะครับ Highway Terrain สวยๆนะครับ นี่ฮะตรงบริเวณชัสซีนะครับไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อเลยสวยมากท่อด้านในขาวๆใสๆเงาๆนะครับยางอะไหล่ยังอยู่ยังไม่ได้ลงพื้นเลยฮะ นี่ฮะสวยมากนะครับใครหานะครับรถกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้อยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนด้านหลังนะครับไฟท้าย two-tone สวยๆมือเปิดโครเมียมนี่แหละครับกันชนท้ายโครเมียม two-tone แบบนี้นะครับไฟเบรกตรงที่3บริเวณฝาท้าย นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เปิดออกมานี่ฮะ Max Liner นะครับติดตั้งจากศูนย์มาให้เรียบร้อยเลยด้านข้างนะครับตรงนี้ Sport Made Arc เรียงตัวสวยๆนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขปั๊ม 4L นะครับลูกศรชี้ชัดเจนสวยงามชัดเจนแบบนี้นะครับด้านขวาปั๊ม 4R ลูกศรชี้ชัดเจนนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไข Sport Made Arc เรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยโอ้โห นี่ฮะใครหาอยู่นะครับคันนี้รับประกันความคุ้มค่าเลยนะครับ4ประตูยกสูงเหมาะกับใครครับพ่อค้าแม่ขายก็ได้เซลล์ต่างจังหวัดก็ได้ใช้งานชีวิตประจำวันก็ได้เดินทางกับครอบครัวยิ่งดีใหญ่ นี่นะครับยกสูงหน้าฝนนะครับบางทีไปเจอช่วงน้ำท่วมขังอะไรต่างๆนะครับขับสบายขับง่ายผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะครับขับได้ทั้งครอบครัวเกียร์ออโต้สะดวกสบายมากๆเลยครับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ เนี่ยครับภายในเปิดออกมาตรงนี้นะครับกระจกข้างนะครับโตโยต้าแท้โรงงานเลยนะครับด้านข้างก็จะเป็นอะคริลิกสีเงิน มือเปิดโครเมียมมีให้นะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานปรับออโต้ที่คนขับ 1 บานเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อย ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงมีให้นะครับเนี่ยฮะซอกหน้าสวยๆน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลย นะครับตัวบริเวณเนี่ยครับขอบประตูสวยๆนะครับสีเป็นเมทัลลิกเนี่ยฮะผมซูมให้ดูเลย สีเป็นเมทัลลิกสวยๆ เดิมๆแบบนี้นะครับเสาบีน็อตไม่มีขันไม่มีไขสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับหูกลอนเดิมๆ สวยๆ โอ้โห scuff plate โตโยต้าชัดเจน คันนี้นะครับคนขับได้เป็นเบาะนะครับเบาะผ้าพรีเมียมนะครับสีดำเดินด้ายขาวสวยๆ ปรับพนักพิงแบบ 6 ทิศทางแบบ manual นะครับข้างในนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับ ตรงนี้นะครับที่วางแก้วน้ำแบบ built-in มีให้นะครับคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบ key มาตรฐานก้านไขนะครับเป็น key มาตรฐานก้านไขแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู ชึ่งเดียวติดนะครับ อันนี้สตาร์ทเรียบร้อย ภายในนะครับพวงมาลัย multifunction สไตล์สปอร์ตเลยนะครับ รุ่นนี้หุ้มหนังมาให้ เดินด้ายขาวสวยๆนะครับ ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ขึ้นลงแล้วก็ใกล้ไกลนะครับ ใกล้ไกลแบบนี้ นี่ฮะสี่ทิศทางตามสรีระผู้ขับขี่ เลขไมล์แสนกลมๆนะครับ แสนกับ 3,000 เศษ โอ้โห นี่เลยครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่ง5-60 โลประมาณนี้ นะครับ วิ่งน้อยมากๆ คันนี้วิ่งน้อยได้ปี 19 ด้วยนะครับ โอ้โห คุ้มค่ามากๆ คอนโซลสะอาดสะอาดใสๆกริบๆเลยครับ นี่ฮะ คอนโซลสวยๆ สะอาดสะอาดแบบนี้ ตัวแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้นะครับ นี่ฮะ เอกสารต่างๆ คู่มือต่างๆ อยู่ครบๆเลยนะครับ ตรงบริเวณ ความบันเทิงนะครับนี่ฮะความบันเทิงก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นนะฮะ USB charger ให้นะครับ เสียบหูฟัง AUX ให้ Air Manual นะครับ ปรับได้ 4 ระดับ Power Outlet 2 จุดด้านล่าง ที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ๆ 2 ใบนะครับ เกียร์ออโต้ 6 Speed นะครับ พร้อม Manual Mode นี่ฮะ จัดไปเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับนี่ฮะ มีโหมด Eco กับโหมด Power ด้วยนะครับ ให้เลือกใช้กันสะดวกสบายมากๆนะครับคันนี้เบรกมือนะครับ มาตรฐานก้านยก ตรงนี้ก็เป็นชุด ที่วางของจุกจุกจิกจิกวางมือถือต่างๆนะครับ ตรงบริเวณพนักแขนนะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็นผ้านะครับ ผ้าพรีเมียมนุ่มๆ เดินด้ายขาวสวยๆนะครับ ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ ใช้ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบด้านบนเนี่ยครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ม่านบังแดดไฟต่างๆ ที่วางแว่นตาอยู่ครบๆเลยไฟส่องสว่างนะครับ ในเก๋งใช้งานได้ปกตินี่เลยฮะ เอาไปใช้กันครับคันนี้นะครับ คุ้มค่าแน่นอน 4 ประตู ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ใครหาอยู่นะครับนี่ฮะที่สุดของความคุ้มค่าเลยคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับคันนี้แน่นอนครับได้เป็นขุมกำลังดีเซล common rail นะครับ 2.4 ลิตร 150 แรงม้า ความแรงความประหยัดความทนทาน ความแกร่งอึดถึกทน ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เราไปดูโครงสร้างกันเลยแล้วกัน นี่แหละครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขันไม่มีไขนะครับ ปั๊มโตโยต้าโลโก้ชัดเจนแบบนี้ นี่แหละครับ ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอน สติกเกอร์เหรียญบาทชัดเจนไม่มีแงะแกะเก่าซีลซิลิโคนด้านข้างสวยเดิมโรงงานนะครับเนี่ยฮะผิวสัมผัสเดิมโรงงานแน่นอน สติกเกอร์ warning ชัดเจนนะครับ สปอตเม็ดอาร์ค6จุดตรงนี้ ชัดเจนสติกเกอร์เหรียญบาทนี่ฮะอยู่ครบเนี่ยฮะไม่มีแงะแกะเก่าเลยนะครับดูง่ายรถเดิมดูง่ายเนี่ยฮะน็อตไม่มีขันไม่มีไขสปอตเม็ดอาร์คด้านข้าง 3 จุดสวยๆแบบนี้ ซอกในสวยๆนะครับไม่มีดุ้งไม่มีโดนแผ่น plate ชัดเจนนะครับสติกเกอร์มอกชัดเจนนี่ครับแผ่น plate ผลิตเดือนมกราปี 19 ต้นปีเลยนะครับคันนี้ผลิตต้นปีเลยนะครับไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะชัดเจน เดิมโรงงานไม่มีเปลี่ยนนะครับคานหม้อน้ำสวยๆ ปั๊ม L ยังอยู่ลูกศรชี้มีให้นะครับนี่ฮะสวยๆ ลูกศรชี้มีนะครับด้านขวาเป็นปั๊ม R ไฟหน้าไทยโคอิโตะชัดเจนนี่ครับเดิมโรงงานแน่นอน โอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับ 539,000 เอาไปใช้กันครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูยกสูง คุ้มๆ ไว้ใช้นะครับ หน่วยงานประบัติศูนย์คันนี้แนะนำเลยครับ Hilux Revo 2.4 E Prerunner นะครับ คันนี้ได้ปี 2019 ไมล์แสนเดียวครับ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 60 โลไม่เกินนะครับ ป้ายแดงเกือบเกือบ 900,000 วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ 539,000 บาทเท่านั้นนะครับ 539,000 บาทเท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 9,500 เอาไปใช้กันครับ รายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาเลยครับ 064-696-6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เส้นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับ ออกรถกับวินดีเซล คุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้แน่นอน วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับกระบะสวย ๆ คันถัดไป สวยคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินดีเซลไปแล้วครับ สวัสดีครับ